อยู่กับเกม Mini World กันนะคะวู้ฮู้ โอเค วันนี้ก็มาอยู่ใน map ผจญภัยกันนะคะทุกคน ก็ไม่ค่อยได้เล่น Mini World อ้าว เกมค้าง ช่วงนี้มันค้าง ช่วงนี้เกมพี่เนี่ย ค้างค่อนข้างจะบ่อยนะคะ และนี่เลยพี่ได้นี่มาแล้วนี่ พี่ได้สามอย่างนี้มาแล้วนะคะทุกคน ก็คือแบบ เราก็จะปลูกบอสอ่ะ อ่ะ และวิและตอนนี้ก็ได้วิธีครับ เออไอแท่นบูชาพวกนี้กัน แล้ว นี่ไง โอ้ โอ้โห โอ้โห เรียกได้เลยว่าอันนี้ครับยากสุดเลยนะ โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องไม่ไหวอ่ะ เอา เอาคือแบบ game mode ปะ game mode ไหม เออ game mode เลยดีกว่า game mode ดีกว่า เออ เดี๋ยว เออเหอะกดผิดอ่ะ อ่ะ อ่ะ อันนี้คือเกม อันนี้ก็คือทุกคน อันนี้ก็คือแบบมันเป็น game mode อะ game mode เอชั่นแคลร์ คือพี่รับไม่ไหวจริงๆนะ พี่รับไม่ไหวจริงๆนะทุกคน คือแบบพี่รับไม่ไหวจริงๆอะถึงกระทั่งต้อง game mode พี่รับไม่ไหว รับไม่ไหวอย่างไร โอ้ คือพี่รับไม่ไหวอย่างแรงเลยนะคะทุกคน คือแบบพี่เลยต้องใช้ game mode อะ ก็คือแบบมันคราฟยากไง แล้วพี่ยังไม่ปลดล็อกของอะไรพวกนี้ด้วยอะ แล้วก็ต้องขออภัยกับผู้ชมด้วยนะคะ เพราะว่ามันยากมากเลยที่จะเอามานะ ดู ดูสิ ผลึกสีม่วงด้วยเหรอ เอามายัง สีม่วง ยังไม่เอามา และ และอะไรวะ ลืม เลยวันนี้มันไม่มีนี่หว่า เฮ้ยทุกคน มันไม่มี มันไม่มีอะทุกคน มันไม่มีอะ ทำไมไม่มีอะ เฮ้ยทุกคนทำไมมันไม่มีอะ โอ้โห ปัญหาเข้าเลย ปัญหาก็เข้าเลยทุกคน งั้นก็เอาบล็อกมาละ เอาบล็อกมานะ มามา คือแบบเอาบล็อกมาแล้วกันนะ คือเราเอาบล็อกมา สามก้อนแล้วกัน ก็คือคือแบบมันมัน มันก็ลำบากอะเออทุกคน มันก็ลำบากอย่างนี้แหละ เออ คนทำ โอ้ยเนาะ อันนี้คือพี่ไม่ได้โหลดแมปมานะ พี่แมปพี่สร้างเองนะเนี่ย ไป ไป อ้าว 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 เอาของใหม่เลยเหรอ โอ้ พี่อุตส่าห์เก็บของไว้ดีก่อนแล้วก็เอาออกมาไง โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ที่จริงพี่คือแบบพี่เก็บของไว้ในนี้อ่ะ พี่เก็บของไว้ในนั้น แล้วพี่ก็เพิ่งมาเปิดคลิปเนี่ย แล้วพี่จะทำให้มันเสียเวลาทำไมอ่ะ โอ้ย ไม่น่าเลยเนาะ ตายตายตาย ไปขุด เอ้ย เนาะ ก็คือแร่นี้มันหายากอ่ะ และในตัวเราก็ไม่มีด้วยอ่ะ อ้าว คือแบบมันก็เออ โอเค โอเค ตอนนี้พี่ก็พร้อมที่จะไออันนั้นแล้ว พี่พร้อมที่จะเอ่อทำแท่นอัญเชิญบูชาบอสขึ้นมา เดี๋ยวออนก่อนอื่นเลยแกะเลเวลแป๊บหนึ่ง ก็คนมันไม่มีเลเวลอ่ะใช้เลเวลไปฆ่าบอสอวกาศบอสอะไรพวกนี้มาหมดแล้ว โอ้ยไป โอ้ขนาดนี้ต้องใช้ game mode hard เลยนะเนี่ย โอ้ ก็คือแบบ แบบ คือมันทำก็ยากอ่ะ เออ อย่างสุดท้าย โอ้ย โอเค และก็ ตื้นอ้าว อันนี้ขาดมาลาไค นี่ ใช้สอง โอเค ได้มาแล้ว ปาก ปาก นี่เลย ปาก ก็พี่ก็ยังไม่อยากลูกนะ แต่คือมันฆ่ายาก เข้าใจไหม โอ้ย ก็แบบเรียกได้ว่า อันนี้คือเป็นการปลูกบอสครั้งยิ่งใหญ่ของเราเลย เก็บของเลย ไป เก็บ เอ้ย เรามาก็ตื่นเต้นเลยอ่ะ เพราะว่ามันยากอ่ะ เออ คือมันทำยาก วายแม่จ๋า ไม่นอนแล้ว ถ้าแบบ มันไม่ดีเลยนะ กว่าจะคราฟได้อ่ะ ทุกคนกว่าเราจะคราฟได้นี่ต้องใช้ game mode เลยนะ เออ ขนาดต้องใช้ game mode เลยอ่ะ โอ้ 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 เจอไบโอมซากุระแล้ว เออ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ในเกมมินิเวิร์ก ยางงอกบนนี้ ยางงอกบนฐาน ปลูกตรงไหนดีอะกลัวมันคือแบบ คือเรากลัวว่ามันจะมาทำลายบ้านเราอะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปปลูกกระ กระ ไก่กระ โอ้สิ่งมหัศจรรย์อีกแล้ว โอ้ย What ชิง สวัสดีนะนะสวัสดีนะ ทำได้ไหมโอ้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้แมงมุม เออนี่ตายตาย ถ้าทุกคนได้ยินเสียงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าพ่อแม่บ่นกันใหญ่ โอ้ย ไป ปลูกตรงไหนดีอ่ะทุกคน คือแบบเราไม่กล้าปลูกอ่ะคือมันอยู่ใกล้บ้านมากเลยอ่ะอ่ะงั้นปลูกที่ไบโอมซากุระนี่แหละ ปลูกในไบโอมซากุระนี่แหละที่สุด โอ้โอ้โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ ไบโอมซากุระนี่ก็สวยดีนะโอ้ จะตาย จะตายห่า เอ๊ะนี่คือเรายังไม่เจอเกาะลอยฟ้าเลยนะเนี่ย คือเราก็เจอมาแล้วแหละ โอ้ ข้าว ครับ
ไหนการบ้านไม่เห็นทำ
อะไรข้าวพัน ฮะ
พอแล้วครับออกมาแล้ว
หาเดียวนึง เออก็ขออภัยกับเสียงด้วยนะเพราะว่าแม่ก็แก่แม่ โอเค ก็แบบ ก็ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะ จ๊ะเออเดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันวันหน้านะ เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราจะพามาปลูกบอสกันนะคะ